นี้เราก็มาพบกับโปรแสงรวีนะคะ วันนี้นะคะเราได้ทำการยืด volume เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการเป่านะคะ งาน volume นะคะ จะต้องเป่าแห้งอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ไดร์จกตานะคะ โอเค อันนี้หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแนะนำให้ลูกค้าดูแลผมด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็คือเซรั่มนั่นเองนะคะ เราก็จะปั๊มใส่ประมาณเท่าเหรียญสิบนะคะ แล้วก็ใส่ที่ใบปลายนะคะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะให้ลูกค้านะคะ ใช้ผ้านะคะขยำนะคะ เพื่อให้ผมเป่าแห้งเร็วนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยบำรุงผมไม่ให้ผมแตกปลายนะคะ แล้วก็ทำให้ผมกระชับนะคะ ไม่แตกชี้ฟูนะคะ ผมจะนุ่มและมีสปริงนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะระหว่างวันนะคะ เป่าแห้งแล้วก็คือนุ่มสลวยเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวขยับเข้า